ครับผมบอสนะครับจาก พี บี รถใกล้ by PB Used Car นะครับวันนี้มาเจอผมตัวรถผมด้วยครับโดนราคาดีจับต้องได้ไหมนะครับวันนี้ขอบอกเลยเป็นคิวของตัวรถ เครื่องพันสองที่ทุกคนใฝ่หากันแน่นอนเพราะอะไรไหมครับเป็นรถที่ว่าสวยมือเดียวและรถบ้านจริงๆคนนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี นะครับเป็นของตัว ห้า ประตูยาริสนะครับเครื่อง พันสอง ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วบอกเลยสวยมากผู้หญิงใช้มือเดียวอยากรู้ใช่ไหมสวยยังไงดีไงมาเพื่อนๆ คันนี้นะครับบอกเลยว่าหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วโอ้โหนี่ครับตรงตะเข็บหรือต่างๆเนี่ยหูเนียนกิ๊บเพราะรถไม่เคยชนไม่เคยเลยเลยครับไฟด้านหน้าสวยมากครับขอบอกเลยเดี๋ยวทะเบียนนี้ผมเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับ ดูครับคือถ้าเห็นตัวจริงจะบอกเลยโอ้โหสีมันเนียนมากมีล้อแม็กเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับล้อแม็กขอบสิบห้านะครับผมยางโอเคเลยด้านนี้ ยังไม่พอครับมีกันสาดข้างให้อีก พร้อม และตัวนี้ผมลืมบอกไปนี่ครับกุญแจครบสามดอกเลย คันนี้บอกได้เลยว่าและห้าประตูมันดียังไง ผมบอกงี้ดีกว่าครับห้าประตูเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้จะขนของก็ได้ขนคนก็ได้ซึ่งคันนี้นะครับผมทำโปรโมชั่นนะครับราคาอยู่แค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน มาจาก YouTube รอบหนึ่งที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ยังไม่พอครับคันนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังอีกครับคันนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เกินยังอีกครับคันนี้นะครับมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ครับให้ไปเลยสองปีเต็มๆ ทั่วประเทศด้วยนะครับบอกได้เลยว่าไม่มีที่ไหนให้ได้มากกว่าที่นี่แล้วยังไม่พอครับมีวันรับฉุกเฉินได้ฟรีหนึ่งปีเต็มรถฉุกเฉินคืออะไรครับอย่างเช่นรถมีปัญหาเข้ามายกให้แบตหมดเข้ามาจำให้น้ำมันหมดเข้ามาเติมให้อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศซึ่งที่ พี บี มีให้ด้วยยังไม่จบครับคันนี้นะครับมีการไฟแนนซ์ครับทั่วประเทศอยู่ที่ไหนก็มาซื้อที่เราได้นะครับเรียกว่าบริการถึงที่เลยและดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับสี่ปีนะครับแค่ สองจุดเจ็ดเก้า อ่ะถูกมาก บอกได้โคตรถูกและบอกได้เลยคำนี้ซื้อสดไม่มีแวตอีก บอกได้เลยไม่อยากให้พลาดมาดูกันก่อนดีกว่าคันนี้นะครับการใช้งานเขาแน่นอน โอ้โห มาให้ดูความสวยงามก่อนดีกว่าเห็นน็อตนี้ไหมครับน็อตเนิร์ดยังไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยครับสวยกิ๊บ ส่งประกวดคันนี้ส่งประกวดเขาบอกเลยแล้วดูภายในนะครับให้ดูนิดนึงนี่ หูล้อไหลใหม่ขนาดนี้ไม่เคยลงพื้นแน่ๆและด้วยความว่าเป็นห้าประตูแน่นอนครับตัวนี้นะครับเป็นตัวกั้นห้องโดยสารกับของทางด้านหลังแต่มันสามารถถอดได้ด้วย เราถอดเงี้ยกดถอดเลยเนี่ยครับกดถอด นี่ครับเบาะมันสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้เราสามารถกดด้านนี้ครับมันจะมีปุ่มด้านนี้เห็นไหมครับกดปุ๊บ เห็นไหมครับ เท่ากับว่าสัมภาระนะครับสามารถสอดใส่ได้ใหญ่ขึ้น บอกได้เลยว่ากว้างว่าขนาดนี้เรียกว่าขนต้นไม้นะครับหรือว่าขนของได้เยอะขึ้นเรียกว่าจะถ้าเกิดเอาไว้ขายของผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะและเครื่องพันสองประหยัดน้ำมันด้วยผมลืมบอกไปเติม อี ยี่สิบ ก็ได้ อี สิบ ก็ได้ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลย สุดๆนะคันนี้บอกได้เลยมาดูกันต่อดีกว่า มาครับ แน่นอนครับ ทรงสวยแล้ว ห้องเครื่องสวยหรือเปล่าเรามาดูกัน ประมาณนี้ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่า โหงามอ่ะ โหเนี่ยอยากให้ดูนี่ครับเนี่ยน็อตเนิร์ดตรงฝากระโปรงยังไม่แงะเลยครับผม ทุกอย่างเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมหมดเลยครับ ขอบอกเลยส่งประกวดเหมือนกันครับและเครื่องพันสองของตัว Yaris ต่างกับที่อื่นตรงไหนรู้ไหมครับเครื่องพันสอง Yaris คือเป็นสี่สูบสิบหกวาล์วซึ่งเครื่องพันสองทั่วๆไปจะประมาณสามสูบประมาณนี้แน่นอนสี่สูบอัตราเร่งดีกว่าเครื่องเหนือล่องใต้คันนี้ผมว่าได้หมดผมอยากสตาร์ทดูดีกว่าเป็นไงบ้าง มาสตาร์ทเลย โห คันนี้วิ่งแค่แสนหนึ่งหมื่นเองอะ เยี่ยม เฉียบ อยากให้โดนจริงคันนี้ป่ะดูภายในดีกว่า มา เปิดกันเลย โอ้โหเป็นไงครับคือผมอยากบอกงี้ครับตัวนี้นะครับเป็นเบาะผ้าแล้วตัวนี้เป็นหนังนะครับผมนี่ เซ็นทรัลกระจกไฟฟ้าอยู่ด้านนี้หมดเลยนะครับนี่ด้านนี้หมดเลยและด้านนี้นะครับ กระจกนะครับก็ปรับไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กคู่หน้า เอ บี เอส พร้อม พวงมาลัยจับกระชับมือครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนักเจ็ดสิบแปดหัวไม่ติดนั่งค่อนข้างสบายคือเป็นรถเล็กที่กว้างผมบอกเลยว่ากว้างแล้วปรับรูปแบบด้านหลังได้ด้วยผมว่าดีนะ เอาแอร์โอ้เย็นเจี๊ยบวิทยุ
และเพิ่มความเป็นวรรคสองขึ้นใหม่
โอเค แอร์เย็นเพลงเพราะสบายแล้วเรา
ระหว่างวรรคหนึ่งและวรรค
เกียร์นะครับเป็นของตัวเกียร์ไทป์ประมาณด้านนี้นะครับมีที่ชาร์จแบตนะครับผมแอร์เป็นระบบปรับด้านนี้นะครับผมตัวนี้หูดูดิตรงนี้ครับคนยังไม่แกะเลยอะโคตรใหม่เลยเนี่ยฮะมันกระจกส่องนี่ด้วย โอ้โห นี่ก็มีทั้งคนขับคนนั่งเลยอะ นั่งหน้าสบายใช่ไหมนั่งหลังดูดีกว่าเราต้องโชว์ให้หมด มา โอ้โห โคตรกว้างอ่ะดูดิกว้างมากครับ ห้าคนนั่งได้สบายๆเลยครับอย่างที่บอกครับเป็นรถราคาขนาดเล็กซึ่ง ขนาดกว้างเท่าขนาดกลางบอกได้เลยนะครับคันนี้นะครับซื้อสดไม่มีแวตนะครับบริการฟรีดาวน์ดอกเบี้ยแค่ สองจุดเก้า เริ่มต้น สี่ ปีมีบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศรถบ้านมือเดียวซื้อสดไม่มีแวตอีก ผมว่าตัวนี้น่าสนใจและก็ราคาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถ้าชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ติ่งกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปต่อไปรถผมจอดบนสุขาภิบาลสามเลยซอยลำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ามานิดเดียวเจนชมพูเขียว พี บี รถบ้านเกรดเอเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงหกโมงครึ่งนะครับยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ